มีคนหลวมตัวเข้ามาทำ
เดี๋ยว เห็นยังแป๊บนึงให้ดูเลยทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ป้าอ๋อยกล้องเขาไม่นั่นมั้งเมื่อกี้โทรไปเขาก็
นี่เห็นยังเห็นยัง
ทำไอติม
นี่ร้านไอติมที่โคราชที่เซฟวันนี่คนขายคุณลุง ปล่อยให้เปลวไฟเล่น เล่นเลย นี่
ไม่ให้ทำเองให้ทำเองคุณตาให้ทำเอง
ต้องการทำเองเติมด้านใน
ไฮไลท์เลย
ต้องทำเลย แล้วขายด้วย
ข้าวหลังพาป้าอ๋อยมาทำนะลูก
ก็ขึ้น 39 บาทบลูเบอรี่
อร่อยด้วย
2 ถ้วยแถมพวงกุญแจ1 อัน
อะไร
นี่ไงพ่อ ลุงเสีย
ทำลูกทำตั้งใจทำ
ของพ่อ full option นะลูก full option
มันแข็งแล้วอ่ะอันเนี้ย
นะ มาคุณย่าดูคุณย่า
เดี๋ยวคุณตาช่วยงัดนิดนึง
คุณตาช่วยลูก
เพราะว่ามันแข็งมันงัดไม่ไหว
นี่เขาไปร้านไอติมที่เซฟวันนี่ ก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งลูกค้าสามารถจะปรุงไอติมได้เองเลย
ไอติมผัดไอติมผัด
เป็นไอติมผัด
อ้าว
ลูกค้าสามารถจะปรุงไอติมที่ร้านได้เลยนี่คนขาย
ออกมาแล้ว เอามารวมกันแล้วก็สับเลยนะครับ
handmade handmade
นี่คนขาย กินไปแล้วเขากินไปแล้วถ้วยหนึ่งยังตามมากินต่อเนี่ย ไปลงเฟซมากินลง ตามมากินเนี่ยคนเยอะ เดี๋ยวคนก็ตามมากินเขาเปรียวปลายเขา เป็นพรีเซนเตอร์ นี่จะเล่นเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเล่น ไม่สนแล้วไม่สนแล้วนี่กระเป๋าเธอแพงกว่าฉันอีกนะได้ไปแล้วปลาข้างหน้า สีแดง เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ให้ดูหลังก่อน
ทำแบบนี้ได้แล้ว
นั่นแหละแบแบทำแบแบอันนี้มันแข็งเดี๋ยวลุงเกี่ยให้ ระวังมันจะกระโดดออกไปข้างนอกอีกนะ เอาเนี่ยทำได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ทำเหมือนตาหน่อยลูก
เดี๋ยวจะดูว่าอร่อยไหม ท็อปปิ้งไม่ต้องใส่มากพ่อต้องการกินรสชาติแท้ original
ทำให้พ่อกิน ทำเหมือนนั้น
อันนี้เรียกว่าท่าโบกปูน ลูกค้าเข้าเนี่ยเข้ากันอยู่
นี่ไงลูกค้า ลูกค้าเขาทำเองได้
เพราะร้านนี้เขาไม่เหมือนใคร แต่งหน้าเองนะคะ
ที่กรุงเทพไม่มีนะแบบนี้
โอเคได้เลย
ไหนคุณตาช่วยเกี่ย
ให้คุณตาช่วยลูก
เพราะว่าหนูท่าทางจะไม่ไหวแล้วมันแข็ง
พ่อค้าก็ถ่ายลงเฟซด้วย
เดี๋ยว หนูคอยม้วนนะโอเคไหมคะ คอยม้วนนะ
แต่
ตาใจดี ตาสอนทำแบบนี้
ว่า
โตขึ้นมาอย่ามาเปิดร้านแข่งกับตานะโอเคไหม
โอ้ เหรอ
อ้าวม้วนได้ ดันเลยดันเลย ดูฝีมือน้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
500 กว่าแล้วเหรอ
อุ๊ย อุ๊ยถอดผ้าแล้ว สวยจังเลย
เอา
อีกคนสวยไหมเนี่ย
ใจ
อ่ะถอดแมสสิลูกเปียวถอดแมสให้คุณตา
เอ้ยอีกคนน่ารักคนนี้สวยนะคนนี้สวยคนนี้น่ารัก
ค่ะ
กดปุ่มสีเขียวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตากดให้ นับ1 ถึง 10ได้แล้ว ม้วนสวยๆเอากลมๆ
เอาสวยๆเหมือนคราวที่แล้วอ่ะลูก
เดี๋ยวกดปุ่มได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายไปใหญ่
คุณตาบอกโตขึ้นอย่ามาขายแข่งตานะ
จะอร่อยไหมเนี่ยทำให้พ่อเนี่ยน่าเอาแก้วอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นแก้วไหมครับ นั่นแหละเอาใส่ให้คุณพ่อ เอามาใบเดียว นั่นแหละตักเลย
อย่าเอาหกนะไปอย่าหกนะลูก อย่าหกลูกช้าๆดักอยู่ข้างในข้างในเข้ามาใน